เซนเนี่ยอากงก่อนภาวนาเห็นภูเขาเป็นภูเขาเนาะเห็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำ
กิน อืม
ขณะภาวนาเห็นภูเขาไม่ใช่ภูเขา เห็นแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำ
ไม่ใช่แม่น้ำ
หลังภาวนาเห็นภูเขาเป็นภูเขา
ใส่พริกไหม
เห็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำ
อืม
ทำไม การปฏิบัติธรรมถึงเป็นเช่นนี้
อ้าวก็ธรรมดาเนี่ย
ยังไง
พอพูดไปก็เกิดปุจฉาไอ้เกิดอะไรเขาเรียกว่าข้อลังเลข้อสงสัย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เวลาภาวนาไปแล้วมันจะเกิดรู้รู้แต่มันเป็นข้อสงสัย เข้าใจเป็นข้อสงสัย
อืม อืมสาย
พอข้อสงสัยมันจะเกิดว่าใช่ไหมเนาะไม่ใช่เนาะอะไร
อืม
แต่พอหลังจากภาวนาคือชัดเจนแล้วมันก็กลายเป็นว่าชัดเจนคืออะไร
อืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้เอาก็อธิบายอ่าสามขั้นตอนนี้ก่อนภาวนาเห็นภูเขาเป็นภูเขาเห็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำ
เออ เห็นผามันก็เห็นว่าเป็นภูเขามันเห็นแต่รูปไง
คือเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้จะใช้คำว่าอย่างนี้ไหม
เห็นเห็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเห็นแค่รูปเห็นแค่รูปรูปคือจริงไง
ไม่ใช่ เห็นแค่รูป รูปรูปคือจริงเฉยๆอืม
เออรูปรูปเห็นคนรูปรูป พอเห็นรูปแล้วพิจารณาไปว่าอาจจะไม่ใช่รูปมึง คืออาจจะไม่ใช่ภูเขา
อ๋อมาถึงว่าขณะภาวนาเห็นภูเขาไม่ใช่ภูเขาเห็นแม่น้ำไม่อ๋อ
ข้อสงสัย เอออ่านี่ก็ข้อสงสัย
อ๋อแล้วแล้วแล้วทำไมถึงแกถึงเกิดสงสัยอ่ะ
ข้อสงสัยสุดท้ายพอพอแก้พอสงสัยแต่ภาวนาอย่างชัดเจนแล้วก็กลายเป็นว่าเห็นจริงที่เป็นเป็นภูเขา
อืม
เห็นภูเขาเป็นภูเขาเห็นแม่น้ำ
อ่า อ่าเป็นสามขั้นตอน แต่หลังจากถ้าว่าเขาเรียกว่า
เดี๋ยว
พอภาวนาบรรลุถึงแล้วแม่น้ำก็เลยภูเขาก็ไม่มี
เอาเดี๋ยวมันไม่ใช่ว่าขณะภาวนาเห็นภูเขาไม่ใช่ภูเขา กะว่าไม่ใช่ตัวข้อนี้เอ่อข้อข้อที่สี่ทำไม
อีต้องเป็นสี่ขั้นตอน ข้อที่สี่คืออ้าวกระจ่างแล้วว่ามันเป็นสิ่งสมมติมันต้องอนิจจังมันก็ต้องเดี๋ยวพ้นหายไป
อืม แล้วมันแตกต่างจากข้อสองยังไงขณะภาวนาเห็นภูเขาเป็นภูเขา
ข้อสองข้อสองมันไปอย่างงงอ่ะมันไม่ใช่ไปอย่างกระจ่าง
เห็นเห็นภูเขาไม่ใช่
ถึงเมื่อเราเห็นอะไรมันมันไม่ยังไม่กระจ่างแต่มันแบบว่าลังเลสงสัย
ครับ
อืม
ไม่ใช่กระจ่าง
แต่แต่ก็ถูกต้องอยู่
ไม่ถูกต้อง
เหรอ
ไม่ถูกต้อง
ขณะภาวนาเห็นภูเขา
เพราะคุณบอกเหตุไม่ได้
อ๋อบอกเห็นได้แต่ก็หู้ว่ามัน
มันเดี๋ยวมันก็ไม่มีไม่ไม่ใช่ภูเขาแต่มันคุณบอกเหตุไม่ได้แต่ข้อสี่คุณบอกเหตุได้เลยว่าเพราะอนิจจังทุกขังอนัตตา
มันไม่ใช่ภูเขาเออ อ๋อ อืม
เพราะเพราะมันเป็นพระไตรลักษณ์เพราะมันเป็นภาวะที่ต้องสูญต้องสูญหายไปเพราะว่านั่นเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมา
อืม
คือไปตามเหตุปัจจัยพอเหตุเปลี่ยนภูเขาเกิดภูเขาไฟระเบิดภูนั้นนะเห็นไหม
อืม อืม
เมื่อก่อนครั้งหนึ่งหิมาลัยอยู่ใต้ทะเล
อืม
แต่ครั้งหนึ่งกลายเป็นว่าอยู่บนเขาสูงสุด
อืม
ครับ
นี่คือข้อสี่
อืม
อืม
ฉะนั้นมันต้องเป็นสี่ขั้นตอนถ้าหากว่าไอ้สามขั้นตอนนี้ไม่ครบนะ
ยังไม่ครบ
ต้องสี่ขั้นตอน
อืม อืม
อ๋อมึงสงสัยตรงนี้อ่ะ
ไม่อากงอธิบายแล้วยังยังยังไม่ได้อธิบายยังอากงยังไม่ได้อธิบายเพียงแต่ว่า
โอ้ยกระจ่างสบายมาก กูอธิบายแล้ว อธิบายแล้วเพียงแต่ว่ามึงไปปักใจอยู่ข้อสอง
<laughs> ปักใจอยู่ข้อสองว่าขณะภาวนาเนี่ย
ขณะภาวนามึงต้องเข้าใจว่าภาวะนั้นเรายังปัญญาไม่ถึงอีจะแค่สงสัยแต่บอกเหตุไม่ได้
อืมตรงไหนว่าเออภูเขามันบัจจัยภูเขามันน่าจะบัจจัยเองแต่ว่า
เออมันลังเลว่าใช่หรือไม่ใช่
หาเห็นไม่ได้ อืม
ใช่หรือไม่ใช่ที่เป็นลังเล
อืม อืมอืมอืม ต้อง
แต่ข้อสี่บรรลุแล้ว
ต้อง
บอกเหตุได้
อืม
สามารถบอกเหตุได้เลยว่ามันเป็นเพราะอะไร
อืม
เขาเรียกว่าชัดเจน
อืม อ่าขนาดว่าเว่ยหลางเนี่ยได้บรรลุธรรมแล้วเนาะ
อืม อืม
อ่าทำไมถึงยังคิดอย่างอี้อยู่ก็คือว่า
อืม
ณตอนที่ว่าอ๋ออ่าพระสังฆปรินายกเนาะคือเขียนสโลกธรรมเพื่อว่าเออใครจะได้รับได้รับถ่ายทอดธรรมะนี่เนาะ แล้วอ่าเว่ยหลางเกิดความคิดในใจว่า ถ้าหากว่าเขาไปเขียนแล้วเนี่ยโดยเจตนาว่าบริสุทธิ์มันก็โอเคแต่ถ้าเขาเขียนเพราะว่าอยากได้ตำแหน่งสังฆปรินายกนั่นแปลว่าเขามีเจตนาชั่วที่จะไปปล้นแย่งชิงบัลลังก์อันศักดิ์สิทธิ์ของของพระสังฆปรินายก ทำไมถึงเกิดเอ่อเช่นนี้ได้แล้วก็แต่สุดท้ายแกก็บอกว่าเออเราไม่มีโอกาสจะได้รับเอ่อมันช่างยากที่จะตัดสินตัดสินใจเสียจริงๆว่าจะไปเขียนหรือแบบไปเขียน เอ่อทำไมนะตอนนั้นเอ่อ เว่ยหลางถึงเกิดเกิดธรรมะข้อนี้ได้
เพราะว่าธรรมะข้อนี้เพราะว่าสิ่งที่สังฆนายกถ้าตามความเป็นจริงมันไม่ไม่ใช่ของเขาแล้วยังเลียงไม่ถึงแล้วอาวุโส
อ๋อความอาวุโสมันต้องชินเชา
ความอาวุโสมันอยู่ก่อนเป็นรุ่นพี่เขาอะ
อ๋อ อ๋อชินเชาชินเชา
อ่าเป็นรุ่นพี่
อ๋อแต่อันนี้เพิ่งมา
แต่ถ้าหากไปเขียนก็กลัวเขาเข้าใจว่าเราเป็นแย่งชิงเขา
อ๋ออ๋อ
อ่าทั้งจิตใจก็รู้สึกว่าเป็นว่าอย่างนี้ว่ารู้สึกว่าน่าเกรงกลัวว่าว่าเดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดว่าเราไปแย่ง
เอาเอา ไปแย่งชิงอ๋อ
เราควรจะไปเขียนไหมอะไร
อ๋ออ๋อคือตรงนี้อ๋อบัดใจว่าเพราะว่าเออบัดได้รักษาหลักการของธรรมะว่าเออเนี่ยอ๋อ
เออ เออเออไม่ใช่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 
ว่าอ๋อเรียงลำดับอาวุโสเขาก็ยังเป็นคนป่าคนเถื่อนมามามาได้แค่แปดเดือนเอง
ยังยัง มัน ก็ไม่ถึงไม่ถึงกับเป็นคนป่าคนเถื่อนแต่ว่า
อืม
เราอะยังไม่มีสิทธิกายะ
อืม
ไม่มีสิทธิ์
อืม
นะแต่พอคิดอีกทีว่าโดยธรรม โดยธรรมอะเรามีสิทธิกายะ
โดยโดยธรรมคือตรงไหนอะตรง
โดยธรรมเขาควรเขาเขาเข้าใจธรรมมากกว่า
อ๋อ
ถึงกว่าแล้วอันนั้นเข้าใจยังไม่ถึง
อ๋อ อ๋อเว่ยหลางคิดตรงนี้เองเนาะ
ใช่
อืม
วันนั้นก็เกิดความลังเลแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจ
อืม
ว่าต้องเอาส่วนรวมมากกว่า
อืม
เพราะความเกรงใจนั้นมันส่วนแคบ
อืม แล้วต่อไปอากงครับ
อืม
จิตเดิมแท้
อืม
กับว่าจิตประภัสสรนี่อันเดียวกันไหมอากง
ไม่เหมือนอันนั้น
ผม
จิตเดิมแท้จะว่าปัจจุบันสอนก็ได้แต่ถ้าว่ามันจะออกมาจากปัจจุบันสอน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ให้ตัวเองอ่านภาษาอังกฤษ
ถ้าจิตเดิมแท้นี่เนี่ยต้องต้องบอกว่าถ้าน่าจิตในธรรม จะชัดเจนละจิตในธรรมมาอีปัจจุบันสอน
อืมแล้วแล้วที่ว่านี่อ่าสังฆปรินายกพยายามว่าให้เฮาเนี่ยเข้าเข้าสู่เข้าสู่คำว่าจิตเดิมแท้อย่างงี้จะไปเข้าสู่จิตในธรรมมันรู้สึกมัน
เดิม
อะไร
จิตในธรรมก็คือ ธรรมที่เขาให้มาติดตัวมา ถ้าเองบอกว่าจิตเริ่มแท้เขายังมีความเข้าใจว่าเป็นความคิดของเรา
อ่า
ไม่ได้ เพราะนั้นไม่ไม่ใช่เดิมไม่ไม่ใช่จิตประภาสอน
เดี๋ยวเอ่อแป๊บหนึ่งนะอากงอ่าอ่าอ่าอันนี้จิตประภัสสรเนาะอ่าอันนี้จิตประภัสสรนี่จิตของเฮาแล้วจิตเดิมแท้อยู่ไหนอากงจิตเดิมแท้อยู่ไหน
จิตประสอนคือธรรม คือธรรมเดี๋ยวเดี๋ยว จิตเริ่มแท้ที่เรามาแล้วเราแปลว่าเป็นของเขาแล้ว เป็นเริ่มของเรา
อ๋อ อ๋อเดิมเดิมของเราตีมันยังถูกปรุงปรุง
ถูกปรุงแล้วแต่ถูกปรุงแล้วปรุงขั้นแรกไปแล้วว่าเป็นของเราอ่ะ
อ๋อของเราคือไปถึงขั้นนั่นเลย
ก็มึงแบบมาถึงอ่ะมึงก็ใส่น้ำแข็งลงไปแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อก็คือว่าเป็นอัตตาแต่ว่ายังยังบ่ได้ทำดีทำชั่วเตออย่างนี้เหรอหรือไง
ทำดีทำชั่วอัตตาก็คือว่ายึดมั่นแล้วอ่ะ
อ๋อ
เป็นนั่นนะ
ใช่ใช่จิตเดิมแท้คือเรายึดมั่นเป็นของเราไหม
เรายึดไปแล้วมันจิตเริ่มแท้แล้วอ่ะ
อันนี้คือเดิมแท้เลย
คือเริ่มแท้
อ๋อเออเซนนี่คือคิดจิตเดิมแท้คือตัวนี้
ตัวนี้ ถ้าหากว่า
อืม
เดิมในธรรมจิตแท้ในธรรม คือ ปัปพระสอน
จิตประภัสสร อ๋อจิตอ๋ออ่าสมเด็จพระสังฆราชและก็ไวยหลางพยายามให้เขาเข้าไปสู่จิตเดิมแท้คือจิตตัวนี้เลยเหรอ
แท้เริ่มแท้ตัวแรกเลย
และ แล้วแล้วเขา
แต่ถ้าแรกกว่านั้นก็คือจิตประภาสอน
ประภัสสรแล้วเราจะเข้าไปสู่จิตเดิมแท้ทำไมอ่ะอากง
บุเริ่มแท้มันยังแก้ง่ายไง แก้ง่ายอ่ะเข้าใจหรือเปล่ามันเป็นขั้นแรกอ่ะ
อืม อืม
นะพอเริ่มแท้แล้วมันอะไรเสริมต่อไปมันก็จะหลุดง่าย
อืม
ครับเพราะว่ายังไม่ได้ปรุงเลอะเทอะ
อืม อืม
ใช่ไหมมันปรุงแค่ว่ามันของเรานะ
อืมครับ
นะ
อืม
แต่ถ้าว่าปรุงไปเยอะแล้วทีนี้ยุ่งแล้ว
อืม อ๋อ จิตเดิมแท้คือจิตที่ว่าประภัสสรมาเป็นของเฮาแต่ย่ำบ่ได้เติมน้ำเติมเติมอย่าง
อ่า อ่าเริ่มถ้าอ่ายังไม่ใช่เติมเติม
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าย่ำบ่ได้เติมสีสีสีสัน
อ่ายังไม่ได้เติมรสชาติต่างๆ
รสชาติต่างๆโอ้นี่อากงถ้าอย่างนั้นก็เราจะบอกว่ามันเป็นอ่าปรุงแต่งหรือไม่ปรุงแต่งก็ไม่
อะไรแล้วนะ
แล้วเราจะบอกว่าจิตนะตอนนั้นมันปรุงแต่งหรือไม่ปรุงแต่งอากงบอก
จิตตอนนั้นคือว่ายึดแต่ยังไม่ปรุง
อ๋อยึดแต่ยังไม่ปรุงแต่ว่ามียึดละ
ยึดแล้วยึดว่าเป็นของเราแล้ว
อืม อ๋อ
ถ้าไม่ใช่ของเราเรามึงจะเอาอะไรไปปรุง
อืมอากงถ้าอย่างนั้นเนี่ยเข้าสู่สมาบัติฌานสมาบัติเนี่ย
ฮัลโหล
มันมันจะมันจะเข้าไปสู่จิตเดิมแท้นี่ไหมอากงเพราะว่าไม่ได้ปรุงไม่ได้อะไรแต่เขาดำรง
เออมากินดิหิวก็
ไม่มีปรุงแล้วมึง
ไม่มาก็มาตอนนี้เลยอะ
พอมีสมาบัติก็คือปรุง
อ๋อ อ๋อถ้ามีสมาบัติแล้วก็ปรุงปรุงให้เป็นฌานเป็นสมาบัติ
ปรุงแล้ว ปรุงเป็นฌานเป็นอะไรวุ่นวายไปหมดแล้ว
อ๋อ อืม
แล้วมันปรุงไปแล้ว
อืม อากงครับ แล้วก่อนที่จะอ่า อ่าสังฆปรินายกจะฮื้อไหวหลังออกไปเนี่ยท่านก็สอนอ่ากิมกำเกงเนาะวัชรสูตร
อืมมันก็
อ่าโดยสรุปอ่าไหวหลังบอกว่าคนเฮาเนี่ยควรจะใช้จิตของตน
อืม
ในวิถีทางที่มันเป็นอิสระได้จากเครื่องข้องทั้งหลายทันใดแกก็บรรลุคือตรัสรู้ธรรมสมบูรณ์อย่างแจ่มแจ้งว่าทุกสิ่งสากลเนี่ย คือตัวจิตเดิมแท้นั่นเองไม่ใช่อื่นไกลมาอ่าเอาข้างบนก่อน คนเราควรจะฮื้อจิตเขาเนี่ยเป็นไปตามอิสระจากเครื่องข้องทั้งหลายคืออย่าฮื้อมาครอบงำจิตใจถูกไหมครับ
น้ำไหลไปไม่ถูกอะไรเหนี่ยวรั้ง
มาทูอะไรเนี่ยลัง แต่แล้วก็ท่านเข้าใจว่าที่แท้ทุกๆสิ่งในสากลโลกนี้จิตเดิมแท้นั่นเองไม่ใช่อื่นไกล
ถูกต้อง
มัน มัน มันมือครอบงำก็คือว่าจิตเดิม
ก็คุณมีอัตตาปั๊บเนี่ยคุณก็ไม่ใช่อื่นไกลแล้วนี่ จิตเดิมแท้ก็คืออัตตา
อืม คืออัตตาแต่ยังไม่ได้ปรุงอะไรสักอย่าง อืม
ปรุง
ปรุงตัวยึด
เดี๋ยวกำลังจะปรุงแล้วปรุงตัวมันมีตัวยึดเท่านั้น
กำลังจะปรุง อ๋อมีตัวยึด
เดิมแท้
อืม อืม
เดี๋ยวคนจะถามว่าเดิมแท้ของใครเนี่ยเขาของมึงเห็นไหมแปะเรา
อืม อืม
เดิมแท้เดิมแท้ของกู
ใครๆก็ไม่สามารถเอาจิตของเราเข้าสู่ประภัสสรได้ถูกไหมหรือว่าอยู่เข้าสู่ได้อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือคือเป็นหนึ่งเดียวของธรรมอ่ะ
สุดท้ายคุณต้องเข้าสู่ประภาสอน
เข้าสู่ประภัสสรเหมือนกันไม่เข้าสู่เดิมนะ
มันถึงจะรวมกันหนึ่งธรรม
อ๋อลงมาเป็นธรรม
ใช่ไหมทางทางฮินดูก็รวมกับพระพรหม
อืม
ทางธรรมทางทางพุทธเราว่ารวมกับธรรม
อืม อืม โอ้ถ้าอากงรวมอย่างนั้นนี่จิตเราก็สามารถโหดร้ายเอ่อฆ่าคนได้เป็นพัน
มาละ
ไอ้นัทอ่ะ
เป็นหมื่นเพราะเพราะเป็น
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้นัดเหนื่อยกลับบ้านก่อนละ
ไปตามภวธรรมไงอากง
ไม่ได้ไม่ได้
กลับบ้านแล้ว
แล้วก็สามารถดีขนาดว่าช่วยเหลือเป็นหมื่นเป็นพันเ
สั่งเลย
ไม่
สวัสดี
พราะ
ได้ไม่ได้
ครับ
เป็นไปตามภวธรรมอย่างนี้
สวัสดีครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
เออเบน
ไม่ใช่เหรอ
สั่งเลย
ภาวะธรรมคุณอยู่ดีๆมีมึงจะกินไหม
ครับ สั่งเลย
อืมจิต
เอา
ต่อเลย
อืม
จะกินก็กินเอา
เดี๋ยวเช็ดโต๊ะนะครับโต๊ะกันเนาะ
อะไรเมื่อกี้อากงว่า
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ก็มันมีขอบขอบเขตจำกัดในการควบคุมว่าแค่ไหนแค่ไหนแค่ไหน
อ๋อ
อ๋อเพราะอ๋อเพราะว่าธรรมก็จึงจัดสรรเพราะว่าอันนี้เราบรร้ลุมาแล้ว
โอ ยภาวะธรรมภาวะธรรมเขากำหนดว่าถ้ามึงฆ่าคนมึงก็โดนโดนอะไรแล้วเพราะมันเหตุแห่งกรรมมันมีอยู่แล้วอะ
อืม
แล้วมึงจะไปอยู่ดีๆไปฆ่าคนฆ่าคนเยอะแยะแล้วบอกว่ากูไม่มีอะไรอะ
เข้าไปหนึ่งเดียวกับธรรมอย่างนี้ไม่ได้
มันบ้าหนึ่งเดียวครับ
เหมือนกับน้ำอ่ะแม่น้ำทะเลมันยังฆ่าคนได้เลยคือเอาไปจมน้ำแล้วก็อยู่เนี่ย
คุณคุณฆ่าคนคุณต้องมีเหตุใช่ไหม
อ่าครับ
คุณมีเหตุอย่างแห่งแห่งธรรมนั่นไหม
อ๋อเหตุแห่งธรรม
เป็นแบบทะเลใช่ไหม
เออแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่บุคคลที่มาถูกฆ่าคนน่ะมีวิบากทั้งนั้นน่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อแม้ว่าแม้ว่าจะลอยคอในทะเลก็มีวิบากเหมือนกัน
มันมีวิบากไม่วิบากอยู่ดีๆมึงไปลอยคอทำไม
อ้าวก็งี้สึนามิตีตายเป็นเป็นพันคน
โอ้ยพวกนี้มันวิบากทั้งนั้นน่ะภาคก่อนมันเคยให้ไปทำใครมามันก็มาทำแล้วไอ้คนที่มันไม่ตายล่ะ
อืม
เซรามิอ่ะ
อืม อืม
แล้วทำไง
อ๋อก็แสดงว่ามีวิบากหมดเลย
ทุกอย่างมันมีวิบากอ่ะไม่มีวิบากมัน
อืม
เออ
จะไปเกิดกับตรงนั้น
นั่งเลย
เอ๊ะ
ได้ยังไง
เอาเลย
ใครตายด้วยภัยพิษภัยธรรมชาติก็วิบากหมด
มันมีวิบากทั้งนั้นน่ะไม่ถึงบอกว่าอรหันต์เขาถึงบอกว่าใจแข็ง
อืม
ไอ้นัดกลับแล้วเหรอ
แต่พอไม่ใช่ใจแข็งเพราะว่าเข้าใจว่ามันเป็นวิบากของเขาอะ
เป็นไงวันนี้
คุณทำอะไรได้อะ
อืม
โอเคอยู่นะ
อืม
คนเยอะนะ
อากงถ้าอย่างนั้นพระอรหันต์นี่จะ
บัญชีเสร็จแล้วเหรอ
เออจะแก้กรรมให้เขาได้ไหมมีจิตที่อยากจะแก้กรรม
ทำบัญชีเสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยกลับไปด้วยกันก็ได้
มีมีคุณต้องมีเหตุพร้อมอ่ะคุณมีสิทธิกายะพร้อมไหมล่ะถ้า
ไหม อ๋อ อ๋อไอ
ต้องทำก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปธุระอยู่
สิทธิกายะกูไม่ใช่ไปแก้กรรมให้เขาเหรอหรือเองไม่ใช่ไปแก้กรรมให้เขาเหรอ
อืม
เป็นไงตอนนี้
อืมก็ไปแก้
ใช่ไหมแต่ไม่มีสิทธิพร้อมไหมสิทธิพร้อมก็ได้ผมบอกว่าคุณต้องทำสิทธิคุณไม่มีสิทธิคุณไม่มีพร้อมแต่วิธีการของธรรมก็มีอยู่ตลอด
อืม อ๋อ อ๋อ
ถ้าไม่เช่นนั้นก็ไม่ชื่อว่าธรรม
อากงครับเอ่อสมมุตินะเอ่อเป็นพระอรหันต์อยู่อยู่อ่าริมขอบสระแล้วก็เห็นคนกำลังจมน้ำจะตายอ่ะแต่เพราะเขามีวิบากถ้าพระอรหันต์
ด้วยแห่งวิ
เออ
ด้วยแห่งความเป็นญาณสำรวจวิบากเขาถึงคาดไหม ถ้าวิบากเขายังไม่ถึงคาด
อืม
เขามีกุศลบางตัวที่ช่วย
อ๋อ
ก็เสริมกุศลให้เขา
สมกุศล
เพราะเขามีสิทธิกายะ
ก็ แต่เขาไม่มีสิทธิแต่เขาสร้างเหตุขอขอพระอรหันต์ช่วยตัวพระอรหันต์ช่วยตัวอย่างนี้แหละอากง
คุณไม่มีเหตุคุณให้คุณคุณก็ไม่ได้
โอ้ ถ้ามีเหตุ
ไม่ใช่อาหารไม่ให้ให้แต่คุณก็รับไม่ได้
อืม
คุณไม่มีแก้วคุณให้น้ำไปคุณลองรับได้ไหมล่ะ
อืมไม่ได้มันก็หก
คุณต้องมีแก้ว
อืม
คุณไม่มีแก้วคุณก็ลองรับน้ำไม่ได้
อืม
ชัดไหม
ชัดชัดครับ
นี่วันนี้คุยกับใคร
<laughs> อ
เห็นไหมืนี่นึกว่าปัญหานี่ยากมากเพราะกูกูเหม็นง่ายเลยเหม็นยากเลย
ม อืม อืม
กูตอบได้หมด
เห็นไหมดันได้จะทำมันกับที่อากงดูสิงโตแม่ลูกโดนฆ่าน่ะแล้วก็เขาคนไทยนั่นน่ะ
อืม
รู้
ถ้าคนจะให้คนไทยนั้นไปช่วยหรือไม่ช่วย
อ๋อมันเป็นจรรยาบรรณของคนไทยว่าอันเตียไทย
หรือว่าถ้า
ไม่ได้มัน
สารคดีห้ามไปยุ่งเกี่ยว
ถ้าไม่ยุ่ง
อืม
อ่าจรรยาบรรณเลย
ห้ามยุ่งกับกรรมเขา
อ่า แต่มีครั้งหนึ่งที่ว่าอันเตียสารคดีไปช่วยเหลือหมีที่ว่ามันตกน่ะก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องราวทั่วโลกที่ว่าคือความสนใจเลยเพราะ น้อยครั้งนักที่ว่าจะไปช่วยหมีอันนี้แค่มีสิบตัว
ก็ใช่ก็บอกว่าคุณแม่คุณมีคุณมีความว่าเขาเป็นวิบากวิบากที่มันยังมีความน่าช่วยก็ต้องช่วยเพราะเขามีสิทธิกายะ
เออ
อืม
นี่ไงตัวอย่างชัดเจนเลยอะ
อืม
โอ้โห
อืม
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 อย่างชัดเจน
แสดงว่ากิมกังเกงนี่มันสำคัญเป็นสูตรหลักๆของมหายานเลย
กินงานเก่งภาษานั่นมึงเรียกว่าอะไร
วัชรสูตรอะ
ใช่
แต่ว่าอากง
ที่ ที่กูพูดให้มึงฟัง
ทางทางเถรวาททำไมไม่มีเลย
ที่กูที่มึงพูดให้มึงฟังอยู่แล้วว่าวัชรสูตรที่กูกูเข้าใจตรงนั้นเพราะว่าเพื่อนกูเขาไปบวชที่ที่อะไรไรเยีย
อืม อืม
อ๋อ
แล้วก็เอาหนังสือให้กูหนึ่งเล่มวัชรสูตรแล้วกูมาอ่านอ่านแล้วกูเข้าใจ
อืม
นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่กูเข้าใจถึงอนัตตาถึงอะไรหมดเลย
อืม
ซึ่งซึ่งทุกวันนี้มาตอบก็ตอบด้วยจริงจังเก่งนะ
อืม
แต่คนไปดูงานเก่งคุณตอบไม่ได้นะ
อืมอ่านแล้วงง
เพราะว่าคุณต้องทะลุอักษรเข้าไป
อืม เอาเข้าไป
ไม่ทะลุอักษรมันจะติดอักษร
อืม ครับเมื่อกี้ผมก็ยัง
นะใน
สงสัย
ในสิ่งต่างๆนี่นะอักษรนี่ไม่ได้
อืม
เที่ยงเที่ยงมึงมึงจะเขียนอักษร คุณเขียนไม่ได้นะไม่มีอักษรเขียน
อืม
ใช่ไหมไม่มีอักษรแต่มีเสียงตกใจอ่ะนะ
อืม
แต่คุณเขียนยังไงเขียนยังไงก็ไม่ได้
อ่า
เข้าใจอย่างนี่คือเสียงธรรม
อืม อืม อืม
มึงไปดูเสียงธรรมมึงไปดูสารคดีก็รู้ สัตว์เดี๋ยวมันกำลังจะตายก็มีเสียงธรรม
อันนี้อันนี้อ่านตึกนี้อ่านตึกนี้อยู่
อ้าวที่มึงว่าจะถามอะไรเบียดเบียน
ของไว้หลัง
ดี ดี
<laughs>
อะไรการเบียดเบียน
เออ
ว่า
ถามได้
อะไร
วันนี้หนานแดงโทรมาอะไรนะสองสองรอบแล้วที่